และนี่คือ ห้า ข้อผิดพลาดใหญ่เลยนะครับที่ทำให้เจ้าของธุรกิจมือใหม่นั้นเนี่ยเจ๊งหรือว่าไปไม่รอด ห้า ข้อนี้ระวังเอาไว้เลยนะครับผม save โพสต์นี้เก็บเอาไว้นะครับหรือแชร์โพสต์นี้ให้กับคนที่กำลังเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆจะได้รู้เอาไว้เป็นบทเรียนจะได้ไม่ผิดทั้ง ห้า ข้อดังต่อไปนี้เลยนะครับข้อแรกนะครับคิดว่าของดีขายตัวเองได้ครับผมเจ้าของธุรกิจหลายคนมั่นใจเหลือเกินครับว่าสินค้าตัวเองหรือบริการของตัวเองนั้นเนี่ยดีมากนะครับจนมองข้ามเรื่องการตลาดคิดว่าแค่เปิดร้านแล้วนะครับลูกค้าจะเข้ามาเองแต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่นะครับต่อให้ของคุณดีแค่ไหนก็เถอะถ้าไม่มีคนรู้จักก็ไม่มีคนซื้ออยู่ดีครับเพราะฉะนั้นนะครับการตลาดจึงสำคัญไม่แพ้เรื่องของคุณภาพสินค้าเลยครับและข้อที่สองนะครับบริหารเงินไม่เป็นหรือใช้เงินผิดจังหวะนั่นเองธุรกิจส่วนใหญ่ไม่ได้เจ๊งเพราะขายไม่ได้นะครับแต่เจ๊งเพราะเงินสดหมดนั่นเองนะครับเจ้าของธุรกิจมือใหม่มักไม่ค่อยคำนวณต้นทุนให้ดีๆครับใช้เงินลงทุนไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็นนะครับหรือขยายตัวเร็วเกินไปจนขาดสภาพคล่องและข้อที่สามนะครับทำทุกอย่างเองคนเดียวไม่ยอมจ้างคนมาช่วยครับผมเจ้าของธุรกิจมือใหม่นะครับมักจะคิดแต่ว่าตัวเองทำได้ทุกอย่างนะครับเพื่อประหยัดต้นทุนนะครับแต่สุดท้ายเชื่อเถอะครับว่ามันจะกลายเป็นตัวถ่วงของธุรกิจคุณเองครับคุณจะทำงานหนักจนเกินไปครับไม่มีเวลาไปโฟกัสเรื่องที่สำคัญหรือเป็นประโยชน์มากกว่าธุรกิจคุณก็จะเติบโตช้านะครับแล้วก็อาจจะพังเพราะขาดประสิทธิภาพจำไว้เลยครับคุณคือคอขวดของธุรกิจตัวคุณเองและข้อที่สี่นะครับไม่ศึกษาตลาดหรือคู่แข่งให้ดีๆนั่นเองหลายคนเริ่มต้นธุรกิจจากสิ่งที่ตัวเองอยากขายจากสิ่งที่ตัวเองชอบนะครับผมเป็นความใฝ่ฝันมานานนู่นนี่นั่นนะครับอะไรก็แล้วแต่ครับแต่ไม่ได้ดูว่าตลาดต้องการแบบนั้นหรือเปล่าหรือมีคู่แข่งที่แข็งแกร่งกว่าแค่ไหนนะครับพอมาเปิดมาเจอคู่แข่งที่แข็งแกร่งกว่านะครับกลับสู้เขาไม่ได้สุดท้ายต้องปิดตัวเจ๊งไปในที่สุดครับและข้อที่ห้านะครับใจร้อนคิดว่าธุรกิจต้องสำเร็จเร็วอันนี้ผิดพลาดมากๆเลยนะครับเจ้าของธุรกิจมือใหม่มักคาดหวังว่าธุรกิจต้องทำกำไรได้เร็วพอเจอปัญหาไม่เป็นไปตามที่ตั้งเป้าหมายไว้เนี่ยก็จะท้อแท้แล้วก็เลิกไปซะก่อนครับทั้งๆที่แท้จริงนั้นเนี่ยธุรกิจอาจต้องใช้เวลาในการเติบโตและก็ต้องมีความอดทนในการเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวอย่างมากมายนะครับผมถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจมือใหม่อยู่นะครับอย่าปล่อยให้ห้าข้อผิดพลาดเหล่านี้นะครับทำให้คุณล้มเด็ดขาดนะครับเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่นนะครับแล้วปรับตัวให้เร็วที่สุดธุรกิจคุณก็จะไปได้ไกลกว่าที่คิดครับผมอย่าลืมนะครับ save โพสต์นี้เก็บไว้แชร์โพสต์นี้เก็บเอาไว้นะครับคนที่เริ่มต้นทำธุรกิจมันจะเป็นประโยชน์กับคุณมากๆครับผมถ้าคุณอยากรู้ในเชิงลึกมากกว่านี้นะครับโค้ชบีมีคอร์สสอนแบบนั้นตรงๆกับคุณเลยนะครับในคอร์สที่ชื่อว่าสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ branding ธุรกิจยังไงให้ได้ร้อยล้านต่อปีเปลี่ยนจากแม่ค้าออนไลน์กลายมาเป็นเจ้าของธุรกิจถ้าสนใจทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดคอร์สนี้เพิ่มเติมกับโค้ชบีได้นะครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับ
ก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผม
โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์